ไปติดตามกันบ้างนะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ต้องมีความระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งณปัจจุบันนี้ค่ะ ยิ่งอยู่ในยุคที่หาเงินได้ยากนะคะ มิจฉาชีพก็พยายามที่จะหาช่องทางในการที่จะมาล่อลวงเงินจากผู้ที่อาจจะตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารกรุงเทพนั้นเปิดกลลวงมิจฉาชีพนะคะ ที่ชอบส่ง QR Code หรือว่า LINE ID นะคะมาให้เพิ่มเพื่อนโดยทางด้านของ Facebook ของธนาคารกรุงเทพแจ้งเตือนถึงกลโกงใหม่ค่ะ ของมิจฉาชีพที่ส่ง QR Code หรือว่าส่ง ID LINE มาให้เพิ่มเพื่อน หลอกลวงข้อมูลนะคะ ซึ่งณปัจจุบันธนาคารกรุงเทพยืนยันเลยนะคะว่าประกาศยกเลิกการส่งลิงก์ผ่านทาง SMS เพื่อป้องกันมิจฉาชีพที่จะมาแอบแนบลิงก์แบบนี้เนี่ยนะคะ ดังนั้น จุดสังเกตค่ะที่อยากจะให้คุณผู้ชมและทุกๆคนได้ระมัดระวังคือ 1ไม่เพิ่มเพื่อนหรือเปิดช่องทางติดต่อที่ส่งมาจากคนไม่รู้จัก หรือถ้าหากว่าขอให้แอดไลน์หรือสแกน QR Code เพื่อพูดคุย ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะคะ 2. สังเกตบทสนทนาค่ะ ถ้ามีการพูดคุยทำนองขอความช่วยเหลือจะให้ผลประโยชน์ขู่แล้วกลัวขอข้อมูลส่วนตัว ขอข้อมูลทางการเงิน หรือว่าให้ดาวน์โหลดติดตั้งแอปเนี่ยนะคะ ควรหยุดสนทนาทันทีแล้วแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่นะคะในขณะที่ข้อ 3 จุดสังเกตค่ะก็คือ LINE Official ที่เชื่อถือได้ ต้องมีโล่สีเขียวนะคะ เป็นบัญชีสำหรับธุรกิจหรือองค์กรขนาดใหญ่ หากไม่ใช่สันนิษฐานเลยว่าเป็นการแอบอ้างค่ะ โดยทางด้านของธนาคารกรุงเทพได้เปิดศูนย์รับแจ้งการประสบภัยทางการเงินที่ได้รับผลกระทบจากมิจฉาชีพนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดจดเบอร์เอาไว้ค่ะ โทรไปได้ที่ 1333 หรือ 026455555 กดดอกจัน 3 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งสามารถเข้ามาผ่านทางมือถือติดต่อถึงเราได้โดยตรงเนี่ยโอกาสในการที่จะหลอกลวงข้อมูลต่างๆ ก็เป็นไปได้โดยง่ายแหละค่ะ